สวัสดีค่ะ พวกเรา Celeste วันนี้นะคะเรามาอัดเสียงเพลง
ตึกตักค่ะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันอะคูสติกนั่นเอง
ใช่ สุดยอดมากเลยก็คือขอบอกเลยนะคะว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลย เพราะว่ามันเพราะมากๆค่ะ
ก็แบบที่มันรู้สึกตึกตักตึกตักแต่พอจะพูดว่ารักอึกอักอึกอักคือแบบมันติดที่ปากว่าใจติดเธอทั้งใจแต่เธอเข้าใจใช่ไหมใช่ไหมว่าฉันรักเธอถ้าหากเธอก็รู้สึกตึกตักตึกตักที่อยากจะพูดว่ารักอึกอักอึกอัก
ก็แค่มองตาฉันหน่อย แล้วปล่อยให้ตาฉันมอง ให้โลกมันได้รับรู้ไปเลยว่าเรารักกัน
สรุปคือเรารักกัน Yeah.
สวัสดีครับ ผม Wine Neti ครับ ตอนนี้เป็นเบื้องหลังของวงการดนตรีนะครับทำให้เพลงให้ศิลปินให้รายการต่างๆครับผมงานที่ผ่านมาก็มีเพลงประกอบภาพยนตร์หอแต๋วแตกภาคล่าสุดนะครับ เป็นผมเองครับ
ชื่อพลอยค่ะวันนี้ก็เป็น voice director ค่ะ ลองแบบว่าให้มันชิลขึ้นกว่านี้ได้ป่ะ
คือแบบมันติดที่ปากว่าใจที่เธอทั้งใจ
ประมาณนี้ดูฟังแล้วสบายขึ้นเนาะ
ได้นะ เออ
เมื่อกี้เหมือน
เพราะเมื่อกี้แบบ
มัน
คือแบบมันติดที่ปาก
อะไรอย่างเงี้ยเออมันอยู่มันอยู่
เออแบบ relax relax ชิล พอฟังซิงเกิลแรกของน้องครับก็รู้สึกว่าแบบน้องๆเขาแบบดูเป็นตัวเองมากขึ้นแบบมีความ character แต่ละคนค่อนข้างจะชัด แบบว่าคนไหนเต้นเก่งก็แบบเก่งขึ้นไปอีกคนไหนผมว่าร้องดีก็ร้องดีไปอีกอะไรเงี้ยครับแบบเห็นสไตล์ตัวเองชัดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ฉันไม่รู้มันเกิดจากรอยยิ้มเธอ หรือไม่รู้ว่าถูกปั่นจนเพลอใจลอยใจไปเป็นของเธอ Please looking in my eyes you're fine you're fine
คือไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็แบบพอให้มาเป็น voice director ก็เลยต้องแบบลองไปเปิดฟังดูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟังเสียงที่แบบว่าน้องๆส่ง demo มาอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ น้องทุกคนแบบหลากหลายสไตล์มากแบบ 9 คน 9 สไตล์แบบแยกไปเลย
แค่นี้ แค่นี้หรือว่าจะไปต่อ
แค่นี้แต่ว่ายาวไปนิดนึง แค่แบบเหมือน
โอเค
ใช่ เหมือนแบบเหมือนเราร้องจบท่อนนี้แล้วให้คนอื่นร้องต่อแค่นั้นใช่ แต่มันอยู่ตรงกลางท่อน
ลากไปเลยได้พี่ตัดได้ลากยาวไปเลย
เสร็จแล้วค่ะเมื่อกี้นะคะขึ้นไปร้องเพลงอยากจะบอกว่าเหนื่อยมากค่ะก็เพลงนี้นะคะที่ได้ร้องรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่บนชายหาดทะเลค่ะที่แบบผ่อนคลายสบายๆเหมือนได้พักผ่อน relax เลยค่ะ
ไปแล้วนะทุกคน
อย่างเงี้ย ก็ ไม่ได้ไปไหนเลย
เธอให้กำลังใจฉันด้วยสิ
สู้ๆ You got it.
ไม่สนุกเหมือนตอนไปถ่าย
สู้
สามารถปะก็แบบที่มันรู้สึก แล้วก็ที่อยากจะพูดว่ารัก
สองประโยค
สองประโยค
ถ้าอยากใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยากเลย
ถ้าอยากเอาแบบข้ามมา
สองรอบ
ก็แบบที่มันรู้สึกที่อยากจะพูดว่ารัก
แค่นี้แค่นี้โอเคมา
ก็แบบใจมันรู้สึก ที่อยากจะพูดว่ารัก
เก่งมาก
Hi girls.
เย้เลยนี่แหละ
ฉันพกความรักมาให้เลี้ยง เพราะเธอนั้นรักที่อย่าทิ้งเธอใจตรงกันแค่มองตากันใจจะมีเสียง
ดูด้วย
ไม่ได้เอ็มโพไว้ตอนหน้าเลย เก็บไว้ให้ดีน่าหมดเลย
เจสซี่โคตรใจดีเลยอ่ะ
ก็คือผมก็วางท่อน ad-lib ลองคนแรกมาเป็นนีให้เป็นดีน่าครับเพราะคิดว่าดีน่าทำได้ครับ
เอาเป็นเฮได้ปะ
อ่า
ได้นะได้ได้แล้วก็เอานั้นมาได้นะ เฮ้ยเลิศ
เออเนี่ย
ทำได้
ได้เลย โอเค
โอ้โอ้เหมือนแบบ
ฉันพกความรักมาให้เลี้ยง เพราะเธอน่ารักที่กี่เที่ยงเธอใจตรงกันแค่มองตากันใจจำมีเสียง ไม่ว่า
โอ้ยเก่งมาก ยอดเลยเสียงแบบ
เกิดขึ้นเมื่อไร ฉันแค่รู้มันเติบใหญ่ขึ้นทุกวัน จะถอยก็คงไม่ดี จะหนีก็คงไม่ทัน โอ้ยวุ่นวายใจ ฉันไม่รู้มันเกิดจากรอยยิ้มเธอ หรือไม่รู้ว่าถูกปั่นจนเธอใจ
ปล่อยใจไปเป็นของเธอ Just looking in my eyes
สวัสดีค่ะ พวกเรา Celeste วันนี้นะคะ พวกเรามาถ่าย live season เวอร์ชันอะคูสติกกันค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังตึกตักเวอร์ชันปกติไปแล้ว ก็เห็นเต้นตามกันได้เยอะเลย แล้วก็ตอนนี้เราอยากให้ทุกคนได้ฟังเวอร์ชันที่ชิลๆบ้าง
ใช่ค่ะ ก็เพลงนี้แล้วก็ทำเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเป็นอะคูสติกถูกไหมก็จะฟังแบบสบายๆ ชิลๆ เหมาะกับประเทศไทยหน้าร้อนตอนนี้มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปลุยกันเลย
น้องๆยังไม่แต่จริงเลยนะ You fly you fly ฉันบอกรักไปเลี้ยงเพราะเธอนั้นรักที่ทิ้งเราใจตรงกันแค่มองตากันที่จะมีเสียง ไม่ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้อง ไม่ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นพ้องก็จะยอมเป็นไปไม่ไปไม่พร้อมก็แบบที่มันรู้สึกตึกตักตึกตักแต่พอจะพูดว่ารักอึกอักอึก อักแค่แบบมันติดที่ปากว่าใจติดเธอทั้งใจแต่เธอเข้าใจใช่ไหมใช่ไหมว่าฉันรักเธอถ้าหากเธอก็รู้สึกตึกตักตึกตักแต่อยากจะพูดว่ารักอึกอักอึกอักแค่มองตาฉันหน่อยแล้วปล่อยให้ตาฉันมองให้โลกมันได้รับรู้ไว้เลยว่าเรารักกัน สรุปคือเรารักกัน สรุปคือเรารักกัน
จบ
<laughs>
Very good, very good.